โอ้โหโอ้โห
มันก็ย่อไปเลยครับ
ห้วยตั้งเท่า
เท่าไหร่
โอ้ห้วย อันนั้นมันห้วยตั้งเท่าก็ บ้านห้วยตั้งเท่า อันนี้มันเป็นหมู่บ้าน
อีกแล้ว
เบิ้งกันมันใช้ชุดประมาณกันก็มู จะเข้าหรอกให้เข้าใช้เจลวันเนี่ย
จะลำครับ <laughs> นี่แหละครับ ถ้าไม่ได้พวกนี้เราก็คงไม่ได้กลับกัน ตุนแรงไว้ก่อน ถึงจะไปขุด
หนึ่งหนึ่งเฟซบุ๊กหนึ่งขนม
ตอนนี้จะมีตัวอย่างรถขึ้นมาสักคันกันนะ
แล้วเขาเอามาแล้ว
นอนน้อย
ช่วงนี้อยู่ในระหว่างการรอรับคนป่วยที่ออกมาจากชุดดอยผักกูดนะครับนี่คือวิถีชีวิตของ ชาวบ้านปลายสองแง่ กำลังจะขึ้นมา ดูการเดินทางของพวกเขานะครับ กว่าจะขึ้นมานี่มอเตอร์ไซค์พันโซ่นะครับ พร้อมอาวุธประจำกายปืนแก๊ปหนึ่งกระบอก กว่าจะไปไหน กว่าจะไปไหนมาไหน จะไปกันง่ายๆนะครับ
ก็บัลล่างพวกนี้
หยอดได้
เป็นขึ้นมาได้ปืน
นี่ขนาดมอไซค์ครับ ไปส่งนี่เอาเมียด้วยเลยนะไปไหน
ไปเพื่อนนะอ๋อไปเปลี่ยนบรรยากาศ
บรรยากาศ
ก็เป็นบรรยากาศหานกหาหนูพวกเองคิดอะไรวะ เขาไปด้วยกันเขาก็มีความสุขของเขาเนี่ย
บรรยากาศ
บรรยากาศ บรรยากาศอย่างนี้มันน่าเราทำอะไรกันเนี่ย คือมึงเนี่ย อย่าพูดเรื่องลามกนะครับเพราะของผมมันจะลง YouTube นะครับ ต้องเซ็นเซอร์หน่อย อันนี้บำรุงร่างกายก่อนจะขุดนะครับ
ครับ
ถ้าขุดไม่ดีมีเรื่องเพราะกินเยอะ กินตึงนมตึงขนม
นมมาเหลืออยู่เลย
ต้องเป็นคนแรกที่ถือจอบนะ รอครับรอคนป่วย คนป่วยมาแล้วก็ไป ขุด
เดี๋ยวนกจะว่า